สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับการนับศักราชแบบปีพุทธศักราช หรือพ.ศ.ในสมัยโบราณ ประเทศไทยใช้จุลศักราช หรือจศ.ในการนับศักราช ซึ่งเป็นการนับศักราชของพม่า โดยเริ่มนับจากการเริ่มต้นของอาณาจักรพุกาม พงศาวดาร และเอกสารโบราณของไทย มักจะใช้จุลศักราช หรือบางครั้งจะเรียกสั้นๆว่าศักราช โดยใช้เรื่อยมาจนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงเห็นว่าการที่ไทยใช้จุลศักราช ซึ่งมาจากพม่านั้นไม่เหมาะสม และประเทศไทยหรือสยามในสมัยนั้น สมควรที่จะใช้ศักราชของตัวเอง จึงโปรดให้เปลี่ยนการใช้ศักราชจากจุลศักราชเป็นรัตนโกสินทร์ศก หรือเรียกย่อๆว่า รศ.โดยเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น เมื่อปี พ.ศ. 2325 ให้นับเป็น รศ. 1 โดยรัตนโกสินทร์ศก เริ่มประกาศใช้ในวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2432 ซึ่งเท่ากับรศ. 108 แต่เมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงเห็นว่า รศ.นั้นไม่เป็นสากล และเป็นการนับศักราชได้แค่ช่วงสั้นๆ นับได้เฉพาะในสมัยรัตนโกสินทร์เท่านั้น แต่หากเป็นก่อนหน้านั้น เช่น สมัยกรุงธนบุรี หรือสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็จะต้องเป็น รศ.ติดลบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้นำพุทธศักราชมาใช้แทนรัตนโกสินทร์ศก โดยเริ่มใช้ในปี พ.ศ. 2454 ซึ่งตรงกับรศ. 130 ทำให้โดยรวมแล้ว ระยะเวลาที่ใช้รัตนโกสินทร์ศกในการนับศักราชมีเวลาเพียง 22 ปีเท่านั้น คือ จากรศ. 108 ถึงรศ. 130 จากนั้นก็ใช้การนับศักราชแบบปีพุทธศักราชเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และพุทธศักราชในประเทศไทยนั้น จะเริ่มนับปีพุทธศักราชตั้งแต่วันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานครบรอบ1 ปี เป็นปีพุทธศักราชที่ 1 หรือ พ.ศ. 1 แต่ในประเทศพม่า ศรีลังกา และลาว จะนับเร็วกว่าประเทศไทย 1 ปี โดยเริ่มนับตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เป็น พ.ศ. 1 ดังนั้น ในปีนี้ที่ประเทศไทยเป็น พ.ศ. 2564 แต่ในประเทศพม่า ศรีลังกา และลาว จะเป็นปี พ.ศ. 2565 หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ